ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่าโอเคสำหรับ อี พี สิบสามอุ้ยสนุกเนาะ
ใช่
น่ารักมากเลยอ่ะเป็นเหมือน อีพี
อืม
ที่เขามาแบบ
ใช่
จำลองว่าเป็นนักศึกนักเรียนนักเรียนนักเรียน
ใช่เปิดภาคเรียนใหม่ของโรงเรียนสมบัติอา
ใช่แล้วก็ให้มาจับคู่
ใช่
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกให้พรีเซนต์ก่อนว่าอยากจับใคร
อ่า
เงี้ยนะเออ
อ่าให้ present แบบให้จีบก่อนไงว่าให้หว่านเสน่ห์ก่อนว่าเออให้หว่านเสน่ห์อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ๆเออ เนาะ
DOYOUNG แจยอกอ่ะดีมาก
เออ ใช่
DOYOUNG เขาเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเรื่องความน่ารักความหวานความแบบ
อืม
มีคนบอกเขาชอบจีบจีบทูเมจีบเก่ง
เออ ใช่
ส่วนคนที่ชอบหยุมทูเมก็คือ JIHOON
<chuckles> เออ เขาหยอดเก่งเนาะ แล้วก็เขามีลูกเล่นอะ
เขาหยอดเก่ง
เขาว่ายน้ำอะ โอ้ เป็นเหมือนนางเงือกน้อยเพื่อนบอกอยู่
เออเหมือนเขามีความ create อยู่ในหัวว่าเขาจะทำอะไรเหมือนเซนส์วาไรตี้ดีมากนะน้อง
ใช่ๆเออ
DOYOUNG
เออ
ส่วนแจยอกอ่ะก็คือเน้นแบบว่าเป็นคนแบบทัชชอบ skinship เนาะชอบกอดชอบหอมแก้มเป็นเรื่องปกติเลยอ่ะเออทำแบบทำเป็นเรื่องปกติน่ารัก
อา ใช่ เออ หอมจริงด้วยนะเออ
หอมจริงเนาะหอมหอมหัวหอมแก้มหอมอะไรอย่างเงี้ยใช่น่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็มีมีคนขี้เขินไงจองอูไงที่เพื่อนแกล้งอ่ะตลกอ่ะแบบว่าไม่ต้องทำ
ใช่ เออ เออเนาะ
reaction นะไม่ต้องทำ react นะ
ใช่ โดนพี่ ๆ แกล้งตลอดเลยอะเออ
เออ น่าจะเป็นคนที่น่าเอ็นดูมากทุกคนถึงอยากจะแบบแกล้งขนาดเนี้ยแกล้งแล้วมันแบบ
เออ เนาะ หมั่นเขี้ยว
มันมันขำอ่ะเออมันหมั่นมันหมั่นเขี้ยวใช่ใช่น้องก็บอกพี่อย่าทำอย่างนี้สิ react ให้ผมหน่อย
เออ เออ
<laughs> ตลกอ่ะแล้วก็มีหลายๆคนมีใครอีกที่ที่ที่แบบ
ก็มี ASAHI ไง ที่ ที่เดินแบบเลือกทุกคน ASAHI อะ <chuckles>
ASAHI ก็ตลกเนาะน้องเป็นคนแบบมีมีมี
เออ
sense วาไรตี้สูงเหมือนกันคนเนี้ย
อือใช่น้องไหมที่เดินเดินจับหัว
คนนิ่งๆแต่ตลก
ท หนึ่งวิ หนึ่ง วิ <chuckles>
ใช่เตือนจับหัวหนึ่งวิเป็นสส
เออ
หาเสียงหนึ่งวิ
ใช่
JUNKYU ก็เหมือนกันน้องก็หาเสียง
อืม ใช่
สวัสดีทุกคน <laughs>
<chuckles> เออ
แล้วก็นั่นแหละพอน้องๆได้มีการหาเสียงเสร็จ <laughs> เหมือนว่าแบบว่าเขาเรียกว่าโปรยเสน่ห์เสร็จก็ให้มาเลือกว่าใครจะอยากจะคู่กับเราให้เดินออกมา
เออ เออ
ก็ถ้าคนที่เลือกเราข้างหลังเราก็มีสิทธิ์จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะ
ใช่
อย่าง JIHOON กับแจยอกตอนแรกที่ที่แบบสัญญา
เอออุตส่าห์สัญญา เออ
บอกรักกันคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เลือกกันและกัน
เออ <chuckles>
คืออะไร
แต่ผิดคาดนะ แจยอก คิดว่า ตอนแรกคิดว่าน่าจะมีคนเลือกเยอะ เนาะ แต่ทำไมไม่มี
ทุกคนอาจจะแกล้งกันด้วย เพราะว่ามัน
เนาะชอบแกล้งเนาะ
มันไม่ใช่ความรู้สึกแบบ
เออ
บางทีก็เหมือนกับไม่ ไม่ได้เลือกเพราะอยากคู่ใครจริงๆ คืออยากแกล้งกันขำๆเฉยๆบางทีก็อยากแกล้งคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อืม
เออ ส่วนรูโตะตลกอ่ะ
อือ
ตอนที่น้องนั่งหงอยอ่ะ
เออ
ASAHI
<chuckles> อกหัก
ASAHI ไม่เลือก
<chuckles> เออ หงอยเลย
แล้ว แล้วทีนี้พอออกมาอีกรอบนึงอ่ะ
อืม
เมื่อกี้น้องออกมา แล้วนางบอก
เรื่องเยดำ
เออ แล้วนาง
อืม
แล้วเดียดำว่าเหมือนนายไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้แสดงจริงใจ
ไม่จริงใจเออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นายอยากได้ ASAHI ไป ไม่เมื่อกี้คือเรื่องที่ไม่จริงใจเรื่องที่ทำก็
เอออันนี้คือรักแท้ อะไรสักอย่างน้องนี่แหละ
<chuckles>
เออ
แล้ว DOYOUNG อ่ะตลกอีกคนนึงคือน้อง น้องบอกคนแรกคือใครนะที่ไม่เลือกน้องอ่ะ อยู่ MASHIHO เหรอหรือใครวะ
ไม่ ASAHI หรือเปล่า?
ที่ ที่น้องบอกว่านายจำได้ไหมที่นายเข้าห้องมาตอนแรกอ่ะ ฉันมองนาย นายคือแบบเหมือนกับตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ
อา
แล้วเขาไม่เลือกตัวเองปุ๊บ พอมาคนที่สองบอกว่านายจำได้ไหมตรงทางโถงทางเดิน ฉันเจอนายแล้วฉันตกหลุมรัก
ตอน ASAHI นั่นแหละ เออ
ตลกอ่ะ DOYOUNG อ่ะ แล้วสุดท้าย DOYOUNG ก็คู่กับแจยอกไง ใช่ไหม ใช่ใช่แหละ DOYOUNG กับแจยอก
เหรอ?
ใช่
อืม
แจยอกเลือก DOYOUNG ใช่ไหมวะ ที่ ที่ DOYOUNG เอา เอาเสื้อคลุมไปคลุมให้อ่ะ คลุมใครอ่ะ
DOYOUNG คุม ASAHI
อ๋อ ASAHI เลือก DOYOUNG ถูกไหม
ASAHI เลือก DOYOUNG เหรอ?
ใช่ ที่ ที่รูโตะอกหักอ่ะ <chuckles>
<chuckles> เออ ๆ
เหมือนกับ
เออ ๆ ๆ
น้องเอาเสื้อคลุมตัวเองอะไปคลุมให้
อ้าวทำไมเลือก DOYOUNG แล้วออกไป เออ เนาะ ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วอืม
เออถูกแล้วเลือกโดยอง
ตลกอ่ะ น้องๆน่ารักกันนะ
อา
<chuckles> เดี๋ยวเราไปดูกัน อี พี สิบสี่ต่อเนาะ
ใช
ก็ยังจะอยู่ในห้องเรียนอยู่นะคะ
่ ครับ
ค่ะ อ๋อ recap อี พี สิบสี่ ต่อ เมื่อกี้ อี พี สิบสาม เราพูดผิดเนาะ ที่จริง ASAHI เขา เขาคู่กับ
คู่กับแจยอก
ใช่ ใช่ ที่ตอนแรกเขาพูดผิดว่า
อืม
DOYOUNG
ใช
กับแจยอกเอ้ย
่
กับ กับ ASAHI
DOYOUNG อะกับ YOSHI
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง recap อี พี นี้นะคะ น้องๆก็เลือกมาก็เหมือนกับมาเล่นเกมแรกคือการอุ้มใช่ปะ อุ้ม อุ้มลอดห่วงปะ
ใช่ ไม่ลอดห่วงเลย ลอด อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ห่วง
เขาเรียกอะไรอะ เสา
เออ ลอดเสา
<chuckles>
อืม
เสาก็ถ้าเรารู้ว่า ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าจะต้องมาอุ้มกัน
เรียกว่าเป็นเกมแบบนี้ ก็เอาคนแบบตัวน้อย
<chuckles>
ๆ เนาะ เออ
แต่คนที่ชนะคือคนตัวใหญ่นะจ๊ะ รูโตะนะจ๊ะ
ใช่
คนตัวสูงนะจ๊ะ
เนาะ HARUTO กับเยดำ
อยู่ที่ความแข็งแรงอ่ะ เขาว่าอยู่ที่ความแข็งแรงของคนที่อุ้ม
อืม
แบบกล้ามเนื้อขาอะไรเงี้ย
ใช่
เยดำกับ HARUTO ก็ชนะไป
เนาะสุดยอด
แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือเหมือนกับน้องๆมาทานข้าวเหรอ หรือว่ามีก่อนหน้านี้ไหม
ไม่
อ๋อมีมีมีเกมไอ้นี่ไงใบ้ใบ้ตัวไงจับแล้วก็ให้ทำท่าใช่
เออ ๆมีทำท่า โอ้โฮแต่เยดำจับแป๊บเดียวทำได้เลยอะสอง
สองวิ
วิ เออ
สมกับเป็นก๊อตเยดำ
เออ
น้องอัจฉริยะหลายด้านจริงๆใช่ใช่
ถูกไม่กี่คนเองนะเกมนี้อืม
แล้วก็เป็นทานอาหารซึ่งคนแตกหักก็คือ
เออ
JIHOON กับฮยอนซอกที่ไม่เลือกทานเหมือนกัน
เออ
แล้วคนที่น่าสงสารคือ ASAHI ที่ไม่กินผัก
อือใช่
แต่ต้องไปนั่งกินมะเขือเทศ
เออ กับแจฮยอกเนาะ
<chuckles> แต่ว่าแจยอกเขาอาจเขาก็อาจจะเอาเขาว่าคิดว่าน่าจะเอาผักมากินเองอ่ะ
อืม
น้องชอบไงเนาะมันมีสามชั้นด้วยไงที่ ASAHI บอกว่าอุ้ยมีสามชั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็เกมสุดท้ายก็คือเหมือนกับว่าให้จับคู่เนาะให้จับคู่กันอันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาออกมามองหน้าอะไรจะพูดเลย
ใช่ มองหน้าอันไหน?
ตอนที่เขาออกจะมามองออกมามองหน้ากันเนี่ยเขาอาจจะหมายถึงว่าให้ออกมาส่งซิกกันมั้งที่ว่าให้มองตาแต่ละคนเออให้แต่ละคนมามองหน้ากันแล้วก็แบบบางคนก็ส่งซิกแบบอย่างเงี้ยเหมือนว่าฉันไม่ได้จะเลือกเธออะไรอย่างเงี้ย
เออว่าจะเลือกไม่เลือกเออ อา ใช่ๆ
แต่มันมีคนนึงที่หว่านเสน่ห์เก่งมากคือจองวานจองวานอ่ะพูดสรรพคุณของคนที่น้องจะเลือกอ่ะ
เออ เออ
น้องพูดกว้างมากเลยนะเป็นยองที่ช่วยเหลือผมตลอดเป็น
เออแล้วทุกคนเป็นยองหมด
เออทุกคนก็เคยช่วยเหลือน้องก็คือมี
เออ
JIHOON JUNKYU แล้วก็ DOYOUNG ที่เชื่อเป็นตัวเอง
เออ ใช่
แล้วก็สอนเรื่องมนุษยสัมพันธ์กับผม DOYOUNG ก็อุ้ยนี่ฉันนี่อะไรอย่างนี้แล้วก็เขาแบบคอยอะไรเหมือนประมาณว่าคอยช่วยเหลือตลอดทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อา
JIHOON ก็ฉันอะไร JUNKYU ก็ฉันแน่ๆมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์น้องน้อง
เออ
JUNKYU อะมั่นใจตั้งแต่จนขนาดตอนที่ไปหย่อนหย่อนกองอะเห็นรายชื่อคนอื่นนะน้องยังบอกเลยว่าไม่ใช่พวกนายแน่นอนมั่นใจแบบว่าเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไหนได้คือ
เออ เออ
DOYOUNG
ใช่
น่ารักมากเลยอะแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบเลือกแบบว่าเลือกตรงกันเยอะเนาะ
อืม
อย่างอย่างแจยอกกับ ASAHI ก็เป็นอีกมิตรภาพหนึ่งที่แบบอุ๊ยเขาเพิ่งจะมาเหมือนขึ้นมาสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ อา อาจจะคิดว่าเดี๋ยวจะสนิทมากกว่านี้อะไรงี้
ใช่ แจยอกก็เป็นคนแบบน่ารักอะคือแล้วอาซาฮิเขาไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยเข้าหาคนเก่งเนาะ
ใช่ อา
ใช่เออเหมาะสมอยู่ด้วยกัน
อืม ใช่
แล้วเราก็มีมีหลายคู่แล้วก็มีคู่ที่ไม่ <chuckles> ไม่ได้ถูกจับเลือกก็คือ JUNKYU กับ JIHOON ไม่มีคนโหวตไม่มีคู่คนอื่นเขามีคู่สมหวังกันหมด
<chuckles> ใช่
แล้วก็น้องจองวานกับ DOYOUNG อ่ะก็ได้บัตรทานอาหารด้วยเนาะที่เขาไปทานกันตอนช่วงคุกกี้เมื่อกี้น่ะ
ใช่ เออ ไปทานเนื้อ หรือไปทานอะไรกันนี่แหละ
เป็นเหมือนกับภัตตาคารหร
อืมม็อก บง อะไรไม่รู้
ูอืม
อืม
<chuckles> DOYOUNG ก็พูดแบบเราแบบว่าอะไรนะบรรยากาศข้างนอกเหมือนนู่นนี่นั่นคือน้องเป็นคนเหมือนกับคำพูดน้องโรแมนติก
เออ โรแมนติก ใช่ ๆ
แต่จองวานก็บอกยองอย่าพูดอย่างนั้นสิ <chuckles> ยองน่ากลัวตอนถ่ายรูปก็เราใกล้กันเกินไปไหมเอ้าก็เราคู่กันไง
<chuckles> <chuckles>
เริ่มจะกลัวยองแล้ว
เออ
ซาบบอกว่าเริ่มจะกลัวยอง
เออ
น่ารักอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ ชอบอ่ะ ชอบDOYOUNGมากเลย เขาประทับใจน้องอะไรคะ เพราะว่าน้องเป็นคนน่ารักอ่ะ น้องเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
ใช่
อืม เดี๋ยวเราไปรอดู อี พี หน้านะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์
ครับผม
TREASURE TREASURE Map ของน้องๆด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเจอกัน อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกแล้วก็กด Super Thanks ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ